สวัสดีครับ ผมบินนะครับ วันนี้ก็มาที่สนามพนัสนะครับ พอดีวันนี้มีโปรแกรมที่จะลงคอร์ด สี่ร้อย เมตรนะครับ วันนี้ว่าจะเอา คอร์ด สี่ร้อย เมตร สัก สิบห้ารอบนะครับ พัก หนึ่ง นาที แล้วก็ใช้ความเร็วที่ pace สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือตกที่เวลา หนึ่ง นาที สามสิบสอง วินะครับ ก็จะบวกลบแค่ สอง วินะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าคอร์ด สี่ร้อย เมตร สิบห้ารอบของผมจะรอดไหมครับ ตอนนี้ผมก็ ขอเวลา jog warm ก่อนนะครับ ก็ เทคนิคในการวอร์มก่อนที่จะลงคอร์ดนะครับ ก็คือ ยืดเหยียดให้เสร็จนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ มาทำการ jog เบาๆนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วแต่คนนะครับ สำหรับผมก็ jog สองโลครึ่ง ก็ประมาณห้ารอบสนาม ตกประมาณสิบนาทีกว่า แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไป ทำการ stride นะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าถ้าใครไม่ ทำการวอร์มร่างกาย ก่อนการลงคอร์ด ก็จะมีโอกาสบาดเจ็บนะครับ <coughs> อันนี้แค่วอร์มก็เหนื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ jog warm เสร็จแล้วนะครับ ก็ระยะทางก็ สองโลหกนะครับ ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวก็ จะไปทำการ stride ก่อนนะครับ ประมาณ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ ค่อยไปลงคอร์ดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ เดี๋ยว stride stride ก่อน ห้า ครั้งนะครับ ก่อนที่จะลงคอร์ดนะครับ เพื่อ ป้องกันการบาดเจ็บนะครับ นี่ก็เป็นการวอร์มชนิดหนึ่งนะครับ stride ก่อน ห้ารอบนะครับ สไตล์เสร็จไปแล้วนะครับห้ารอบนะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ บางทีก็ สไตล์สักสิบรอบสิบห้ารอบก็ได้นะครับ ก่อนการลงคอร์ดนะครับ ก็ให้ดูที่ร่างกายนะครับ ว่ากล้ามเนื้อเราพร้อมเปล่าก่อนที่จะลงคอร์ดนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวไปรอดูนะครับ ว่าลงคอร์ดสิบห้ารอบของผมวันนี้จะรอดไหม เดี๋ยวมาที่จุดสตาร์ทก่อนนะครับ
เดี๋ยวแชร์ตามไปตามไป บอลหลังมาแล้วบอล
อันนี้พี่ๆในชมรมเขาลงคอร์ดอยู่นะครับ คอร์ดสามร้อยจ็อกร้อย
อาจารย์ได้สามเชือกก่อน นี่เชือกหนึ่งก็ขาไม่ขึ้น
ไปเดี๋ยวของเราพร้อมแล้ว ต้องวิ่งสลับเขาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันชนกัน
ฮะ เออ
ฮะ
โอ้ย สามร้อยจ็อกหนึ่งสี่สิบวิ ฮะ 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 มาแล้วครับ ยูทูบเบอร์เหรอครับ เท่าไหร่บิน
สามสองครับ
หนึ่งสามสอง นาทีสามสอง
ได้ลงเยอะจาน
ฮะ
เริ่มเพิ่งเริ่ม
ใช่โอ้ยเวลานี้เท่าอาจารย์แล้วหนึ่งสามสองอาจารย์สามสองสามสี่สามห้า
ก็เลยไม่เอาหนัก ไม่ได้เอาหนักไม่ได้เอาหนัก
ใช่ใช่
เซตแรกได้นาทีสามสองนะครับ เพชรเป้าเลย
ตามเป้าเลยนะ
ตามเป้า เพชรสามห้าศูนย์ พร้อมอย่างเดียวของดิวมีแล้ว
อ้อมฝากเสื้อมา ดิวมีอะไรนะ โอ้ฟังอ่ะง่ายโอ้เหนื่อยกว่า ไม่สี่ร้อยโอ้ได้พักนาทีเนี่ยอันนี้ไม่ได้พักนะ
เซตสองเร็วกว่าปก เร็วกว่าเพจเป้าสองวินะครับ
แต่ถ้าโอวิ่งตัวนี้นะแล้วไปวิ่งสี่ร้อยพักนาทีนะโอ้เลยแต่เนี่ย
นาทีสามสิบนะครับเมื่อกี้ เซตสอง
ขนมเนี่ย
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวพา ตามตากล้องเลย เดี๋ยวมารอดูนะครับวิ่งตามกล้องเลย ไป สามสี่แปดนะครับ เมื่อยมือ
ไปเลยนะอาจารย์
เซตสามได้นาทีสามเอ็ดนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ
อ่าให้หมดเลยทั้งบิ๊บทั้งอะไรเขาโทรมาถามว่าคุณมาได้ครบไหมเขาโทรทุกคนเลยอ่ะหลิวเหลืออ้อมโทรหมดได้เสื้อได้ถุงผ้าได้บิ๊บไหมครบไหม คุณลุงบอกเขาว่าไม่ครบ ตอนสมัครใส่เบอร์คุณลุงใช่ไหมครบไหมสิบเที่ยว
เซตสี่ได้นาทีสามเอ็ดนะครับ
อ่าเยี่ยม อ่าน่ะเดี๋ยวให้น้องเพชรตามไปห้าสิบเมตรเองถูกป่ะแล้ววิ่งนาทีหนึ่งแล้วจ็อกนาทีหนึ่ง แต่นี่มองสามร้อยเมตรวิ่งห้าสี่เอง อาจารย์เกาะได้สามเที่ยวขายยกไม่ขึ้นละ เนี่ยเดี๋ยวจีชัยไปกับมองว่าอีกอีกห้าเที่ยว
เหนื่อย
เซตสิบเอ็ดนะครับนาทีนาทีสามเอ็ด ตอนนี้เริ่มถอดเสื้อแล้วไม่ไหวแล้ว เออ เซตสิบสองนะครับ นาทีสามเอ็ด เซตสิบสามนะครับ นาทีสามสอง โอ้ เริ่มจะวิ่งไม่ไหวละ อีกสองเซต อีกสองเซต เซตสิบสี่นะครับ นาทียี่สิบเก้า เดี๋ยวเซตสุดท้ายมาลุ้นนะครับว่า จะได้เวลาเท่าไหร่ ว่าจะกดสักหน่อยนะครับ กดสัก นาทียี่สิบห้าเนาะ แปดสิบห้าวิ จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เดินคูลดาวน์ก่อนนะครับ หลังลงคอร์ตหรือว่าซ้อมหนักๆก็อย่าลืมทำการคูลดาวน์ร่างกายนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับ ก็ให้ทำการจ็อกเบาๆหรือเดินเบาๆก็ได้นะครับ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยยืดเหยียดนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ไม่ใช่ว่า ลงคอร์ตหรือวิ่งหนักนะครับ แล้วก็กลับบ้านเลยนะครับ อย่างนั้นมันไม่ดีนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะที่ หลายๆคนก็ได้แนะนำใน YouTube YouTube ก็มีเยอะแยะไปนะครับ ก็ ไปหาดูได้นะครับ วันนี้ก็คอร์ด สี่ร้อย เมตรของผมก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คือ สิบห้า เซตนะครับ สี่ร้อย เมตร วิ่งที่เพจเฉลี่ย สามห้าศูนย์ นะครับ ก็ ตกนาที สามสิบสอง วิ แล้วก็พัก หนึ่ง นาทีนะครับ ก็บวกลบได้ แค่ สอง วินะครับ อันนี้ก็ มี เร็วกว่าเป้า สาม วิอยู่ สอง เซตนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ได้ตามเป้านะครับ นาที สามสิบสอง นาที สามสิบเอ็ด นะครับ นี่ก็เป็น เทคนิคง่ายๆนะครับ ของการลงคอร์ด เพื่อที่จะ วิ่ง ห้า โลให้ได้ซับ ยี่สิบ นะครับ ก็ หลักการง่ายๆของผมนะครับ การที่จะวิ่งได้ ห้า โลซับ ยี่สิบ นาทีนั้น การลงคอร์ดของเราต้องเร็ว กว่าเพจเป้าหมายประมาณ สิบถึงสิบห้า วินะครับ ก็คือ ถ้าซับ ยี่สิบ ของระยะ ห้า โล ก็คือต้องวิ่ง เพจเฉลี่ย สามห้าเก้า เนาะ ผมเลยต้องลงคอร์ดที่เพจ สามห้าศูนย์ ก็คือเร็วกว่าเพจ เป้าหมายประมาณ สิบ วินะครับ โดยประมาณ ก็ วิ่ง สิบห้า เซต ก็เซตละ สี่ร้อย สิบห้า เซตก็ตกเท่าไหร่นะครับ ประมาณ หก กิโลกว่าเนาะ อ่า ก็คือลงคอร์ดให้ได้เยอะกว่า ระยะเป้าหมายที่จะทำนะครับ ก็คือถ้าเราวิ่ง สิบ โลให้ได้ซับเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ การลงคอร์ดก็ต้องเยอะกว่า ระยะทางเป้านะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ ของคนอื่นจะเป็นแบบไหนผมไม่รู้นะครับ แต่นี้เป็นวิธีซ้อมของผมนะครับ ของระยะ ห้า โลผมจะลง สิบห้า เซตถึง ยี่สิบ เซตนะครับ แต่ แรกเริ่มให้ลงคอร์ดเบาไปก่อนนะครับ ลอง test ร่างกายตัวเองว่าตัวเองวิ่งได้เร็วกว่า pace เป้าไหมในระยะ สี่ร้อย เมตรนะครับ อย่างผมก็คือต้องวิ่งให้เร็วกว่านะครับ ฟังไปก็อาจจะงงนะครับ แต่ มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ การลงคอร์ดแบบนี้ของผมจะต้องลงติดต่อกันให้ได้ สาม อาทิตย์นะครับ แล้วอาทิตย์ที่สี่ค่อยมาทำการ test ร่างกายดูนะครับ ว่า ห้า กิโลเมตร จะผ่านไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดิน cool down อยู่นะครับ
คนสองก็ได้
นี่น่ะ
โอ้ยแรงเหลือ เฮ้ยจะวิ่งทันหรือเปล่า
อัดวิดีโออัดวิดีโอ
อ่าสวัสดีครับแม่สุดยอดสุดยอด ใส่รองเท้าก่อนพี่เปียก ลูกชายโทรละ
อันนี้ก็ทางชมรมก็เมาส์มอยอยู่ <laughs> เมาส์มอยกันสนุกเลย
ไอ้หลิวของเรายังมีใครลงขอดป่ะ ตีเก็บตัวยางอาจารย์ป่ะ คุณเปียกขายาว ไปเก็บตัวยางเนี่ยป่ะ
ผมบอกแล้วเมื่อกี้นี่ใครจะแข่งอ่ะ ตะเกียบผมจะเก็บอยู่ ใครจะเก็บอ่ะ จุ๊บอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราครบแล้วอ่ะ
อาจารย์อาจารย์ จุ๊บเลยอ่ะ ก็บอกอาจารย์ออน วิ่งนี่อยู่
เนี่ยอาจารย์น้อยมานี่ไง
อ้าวงั้นก็เก็บได้ละ
ไปเก็บไม่มีของเราแล้วเดี๋ยวอาจารย์เอากลับบ้านแล้วเฮ้ยโต๊ะด้วย สุชาติไปเหรอโต๊ะน้ำ
เป็นไง
อาจารย์ออสเป็นไงล่ะฮะก็วันนี้
เป็น <laughs> เป็นไง
เด็กๆลงสามร้อยเขาบอกว่าหมูฮะ
หมูใช่ไหม
เออเด็กเขาบอกหมูสามร้อยนี่ถามสิริชัยเขาบอกสามร้อยจอกร้อยเขาบอกหมูไป
อาอาจารย์ได้กี่รอบอาจารย์
สามเที่ยวครับอาจารย์แก่แล้ว
โอ้อาจารย์แก่แล้ว
อาจารย์แก่แล้วได้สามเที่ยวเองแล้วก็
อาจารย์นี่เหลี่ยมตลอดเลย เหมือนไม่ค่อยซ้อมอ่ะแต่เวลาแข่งเนี่ย
เพราะว่า ไม่มองเขาบอกอาจารย์ต้องเอาสามพันวางตรงเส้นอาจารย์จะวิ่งเนี่ยเนี่ยต้องถามคนนี้ดู
อ่า อ่า
อาจารย์ก็ไม่รู้เป็นไรพอไม่มีตังค์มันก็ไม่วิ่งไม่ไป
โอ้
มันต้องมีตังค์วางสักตรงหน้าเส้นเออต้องมีวางสักหน่อยเงี้ยฮะจะวิ่งได้ชั่วโมงยี่สามสิบเอ็ดนาที
มันต้องมีตังค์ล่อใช่ไหม อาจารย์นี่เหลี่ยม อาจารย์เหลี่ยม
มันไม่มีกำลังใจฮะมันขาดแรงบันดาลใจ
อ่า
ก็ เดี๋ยวอาจจะปรับตารางซ้อมไปเรื่อยๆ
อืม
เนี่ยคุณบิน
ครับ
ถามคุณบอย บอยมาให้สัมภาษณ์หน่อยสามร้อยจอกร้อยแม่งเขาบอกว่าเขาบอกว่าเด็ก เนี่ยเขาวิ่งเนี่ยเขาบอกเมื่อ
สบายสบาย
สบาย
วานเขาลงมาแล้วสามร้อยจอกร้อย
มันมันมัน ถ้ามันสี่ร้อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยมาก
สี่ร้อยนี่มันจะหมดช่วงสามร้อยกว่านะ
ใช่ แล้วเนี่ยมันไปไปตอนนาทีนึงอะมันไปตรงสามร้อยพอดีเลยหมดพอดีแล้วก็จ็อก
เออ มันหมดแล้ว
สบายๆเนี่ยมองมาว่าง่าย
สบายพอได้
ก็เลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์จะเพิ่มเป็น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  fast fast เล็กเป็นสี่ร้อยจอกร้อย
อืม
เวลาก็ไม่เกินนาทียี่สิบ
อ๋อ
เพราะว่ารู้สึกสมาชิกบอกเบาไป
อืม
คุณหวานหิ้วน้ำมา คุณหวานหิ้วน้ำมาเลยเนี่ย
เด็ก
โต๊ะเหรอโต๊ะเดี๋ยว สุชาติยกเก็บให้อาจารย์หน่อยนะสุชาติ
มองก็ได้มอง
เอามองเออมองอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวให้มองเอาไปเก็บที่เดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะเอาไปซะก่อน